ครับ คลิปนี้ก็มาดู อ่าเราขึ้นไอ้นี่นี่ทำแบบโมแบบง่ายๆนะทำโมแบบง่ายๆไม่ต้อง ทำโมการทำโมเนี่ยทำตัวหุ่นเนี่ยมันก็ มีหลายมีหลายส่วนมีหลายมีหลายแบบแต่นี่ทำแบบง่ายๆแบบปูนปลาสเตอร์ ใช้ โฟมโฟมเรานี่แหละ ใช้โฟมเรานี่แหละอ่ะใช้โฟมอะไรเราขึ้นตัวนี้เราวาด ก็อัตราส่วนหน่อยเพราะว่าพวกหนังฟอกฝาดเนี่ย หนังฟอกฝาดเนี่ยถ้าเราจะให้มัน เทคนิคอะก็คือเหมือนถ้าเราจะทำแบบพวกนูน นูนสูงนูนต่ำหรืออะไรพวกนี้ให้มันนูนให้มันว้าวมันเนี่ยให้ให้ใจดีอะเราก็ทำโมมันตัวนี้ตัวโมตัวนี้ขึ้นมาทำโมตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ อ่าอย่างเราจะตอกนูนอะนูนนูนอะเราก็ต้องมีเทคนิคการลองนงลองหนังลองโมขึ้นมามันก็มีหนังฟอกฝาดมันทำได้หลายแบบมันทำมันทำได้หลายแบบอย่างนี้ผมจะทำแบบว่าผมจะทำแบบ ผมทำ แต่งหุ่นโมตัวนี้ขึ้นมาก่อน แต่งหุ่นโมตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าอันนี้ผมจะทำไว้ อันนี้ผมทำสอนให้กับอ่า ลูกศิษย์ใน YouTube เฉยๆแบบว่าที่ว่าประมาณเนี้ยเขาอยากแบบเล่นหนังฟอกฝาดแล้วอยากทำให้มันเป็น เป็นสัดส่วนอ่ะ อันนี้มันก็ยังไม่แห้งดีเนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งปูนยังไม่แห้งดี อันนี้แค่คร่าวๆนะมันยังมีการทำโมที่แบบ สุดยอดของโม ใช้โมยางพาราหรือว่าจะไปหล่อเรซินอะไรพวกนี้ ก็ได้อีกอันนี้เป็นแค่ปูนปลาสเตอร์ธรรมดาอันนี้แค่แบบง่ายๆแค่แบบง่ายๆ แต่อย่างน้อยเราต้องรู้แหละอัตราส่วนแล้วก็รู้ รู้โครง อ่า ของใบหน้าหรือจะทำเป็นพวก อ่ายอดมนุษย์ก็ได้ก็ต้องต้องดูสเกลดู เพราะถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราสามารถ เราสามารถ ทำตัว ไปโปะกับหนัง ใช้ชิ้นหนังโปะแล้วมันจะโอเคกว่า มันจะเข้าบล็อกเข้ารูปมันจะเข้าบล็อกเข้ารูปกว่าเนี่ยแล้วก็น้ำรูปนี่นี่เทคนิคเลยนะแล้วเรากดลงไปเรากดลงไป ก็ มันก็เป็นเทคนิคกับเหมือนก็ทำซองปืนอะไรอะไรพวกนี้แหละ หรือไม่ก็เคยเห็นงานที่เขาตอกแบบนูนไหมที่เขาตอกนูนอะไรเงี้ยตอกนูนอะไรเงี้ยเขาก็ พื้นฐานเขาก็ทำนี่แหละเขาก็ ทำโมทำตัวรองล่างขึ้นมาแล้วหนุนขึ้นมาดุนขึ้นมาก็จะ งานดุนงานหนุนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งนี่บางบอกเทคนิคง่ายๆ ให้เราแบบ เวลาเราจะไปทำ ขึ้นรูปของหนังฟอกฝาดนะเป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทานให้กับคนไป เราไม่ใช่คนเก่งบางไม่ใช่คนเก่ง แต่ว่ามีอะไรก็บอกบอกเข้าไปอะ อันนี้เราลองรอรอมันแห้งรอมันแห้งก่อนแล้วก็ค่อยแต่งแต่งสัดส่วนแต่ง สเกลแต่งโครงหน้ากล้ามลงกล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไป แต่งกล้ามลงกล้ามเนื้อมันก็ได้ก็แต่ง แต่นี่มันยังไม่แห้งยังไม่แห้งยังไม่แห้ง คือบางขี้เกียจทำแบบว่าเป็นโมยางไงโมยางพารามันมันเรื่องมากกลิ่น มันก็ชอบเรซินแล้วเลย ก็เลยเอาปูนปลาสเตอร์นี่แหละ คือแค่เอาสัดส่วนมันเฉยๆก่อนเวลามัน เวลาไป เวลาไปบล็อกบนหนังฟอกฝาด การทำหนังฟอกฝาดนี่มันลูกเล่นมันก็เล่นพวกเนี้ยเล่นได้หลายอย่างนะเอาฟอกฝาดเนี่ย คืองานพวกเนี้ยหนังมันไม่ใช่ว่าเราทำแต่รองเท้าอย่างเดียว เราต้อง เราต้องได้เราต้องได้หลายๆอย่าง นี่ก็ตะเกลส่วนตะเกลอาจารย์ส่วนก็ทั่วไปแหละพวก เดี๋ยวนี้มันก็มีสอนเยอะใน YouTube เลยซื้อแบบเด็กไม่ได้เรียน มันไม่เกี่ยวกับเรียนศิลป์เรียนไม่ศิลป์มันอยู่ที่คนรักมากกว่า บางคนเรียนศิลป์ก็ทำไม่ได้ก็มี แล้วแต่ อย่าไปคิดว่าคนเราจะต้องไปเรียน ศิลป์เสริญ เรียนศิลป์มันก็มันก็ดีอ่ะมันก็ดีมันมีพื้นฐานมา แล้วก็พวกพวกนี้จริงๆอะตัวจุดสำคัญนั้นจำพวกอัตราส่วนอัตราส่วนให้ได้อัตราส่วนสเกลพวกนี้สำคัญเพราะว่าถ้าอัตราส่วนไม่ก็ได้ภาพมันก็ออกมาไม่ค่อยได้แค่นั้นเองแค่นั้นเองการขึ้นมงขึ้นโมเนี่ยอัตราส่วนสำคัญอัตราส่วนเป๊ะแล้วก็ ดู แบบคนไทยแบบต่างชาติอะไรก็ดูหน้าตามสรีระดูความเป็นจริงอ่ะ พวกเรียนอนาโทมีมาก็อัตราส่วนของคน อันนี้บางทำแค่คร่าวๆให้พอเป็นพอเป็นแนวทางให้กับ ให้กับอ่า คนที่ว่าจะมาทำพวก เวลาจะทำบล็อกทำบล็อกหน้าคนหรือจะทำบล็อกอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเราจะเขียนเป็น เนี่ยเราจะเขียนเป็นลายไทยคร่าวๆไว้อย่างเงี้ยทำเป็นหน้ากากเป็นลายไทยอะไรเงี้ยนะ เนี่ยก็คร่าวๆ คือเราสามารถขีดเราใช้สีลงก็ได้หรือจะตอกก็ได้แต่งานตอกเขาทำกันเยอะแล้วเราทำงานที่แบบ ให้ผิดแปลกไปจากชาวบ้านนะก็ฝากกันด้วยว่า ใช้ปูนปลาสเตอร์ พอกลงไป พอกแล้วก็ปั้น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 ค่อยๆปั้นให้เป็นรูปโครงขึ้นมาก็ต้องดูแล้วพอมันแข็งตัวแล้วค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ สามารถทำลงบนหนังได้ไม่ว่าเราจะปั้นเป็นอะไรหรือจะปั้นเป็นแมวเป็นสัตว์เป็นวัวเป็นหมูเป็นวัวเป็นไฟได้หมดอ่ะให้เป็นอันเนี้ยแล้วเพื่อเราจะบล็อกกับหนังลงไปอ่ะนั่นคือเทคนิค กับทำหนังฟอกฝาดให้ทำหนังฟอกฝาดให้เป็นรูปงานดุลขึ้นมาอันเขาเรียกงาน ลองนูนอะลองขึ้นมาเขาเรียกลองมันให้มันนูนขึ้นมา เนี่ย เราก็สามารถ ไปดัดแปลงอะแดปใช้เองได้แล้ว บางเป็นแค่แนวทางนะโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน้ากากเดี๋ยวกำลังไล่ทำอยู่ หน้ากากนี่ก็ทำเฉพาะ ให้กับพวกพวกนะ ส่วนคนที่จะสั่งก็ต้องรอออเดอร์ถ้าจะสั่งทำนะถ้าคนชอบงานบางไม่ชอบก็สั่งที่อื่นเยอะแยะเพราะว่าช่างเยอะแยะสมัยนี้นะผมเป็นแค่แนวทางเฉยๆเป็นแค่แนวทางเป็นแค่จุดประกายนะครับโอเคนะครับ